คนที่ต่างวัย ทำไมความรู้ถึงแตกต่าง ไม่มีการแตกต่างนะคุณโยมความรู้นั่น นะไม่แตกต่าง ความรู้ต่างคนมีต่างมีความรู้แต่ความรู้นั้นคือรู้คนละอย่างกัน จะเข้าใจไหมเราไม่ได้ดูถูก คนรุ่นเก่าเราไม่ได้ดูถูกคนรุ่นใหม่ หมายถึงว่า ความรู้ในสมัยก่อนนั้นก็หมายถึงว่า เขารู้ในเรื่องนึงความรู้ในสมัยใหม่เขารู้อีกในเรื่องนึงคือต่างคนต่างมีความรู้จะให้ทุกคนมีความสามารถเหมือนกันหมดมันไม่ได้คุณโยม อันนี้เราพูดแค่นี้แหละพูดถึงความหลักของความจริง เพราะฉะนั้นแล้วอายุสูงมากขึ้นส่วนใหญ่ทำไม เฒ่าคนแก่ทำไมถึงเข้าวัดฟังธรรม ท่านหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้จิตใจเนี่ยมีความร่มเย็นมีใจเย็นลง ฮะ เพราะอะไรเพราะคนที่สูงวัยนั้นนะเริ่มจะขาด ขาดอะไร ขาดผู้ที่ดูแล น้อยเนื้อต่ำใจง่าย ว่าง่ายๆเฮ็ดหยังก็เครียดเฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจหรอกเพราะหยัง มันไม่ได้ดังใจเพราะอะไรแต่ก่อนนั้นนะตัวเองเคยทำได้พอมีอายุสูงขึ้นจะเดินจะเหินจะก้มจะลุกจะนั่ง มีแต่คำว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขึ้น นะ นั่นแหละ อ่า มันจะเป็นลักษณะนี้ อ่า อันนี้สองคนที่ต่างวัยแต่ความรู้เท่ากันเท่ากันคือในยุคสมัยแต่ละคนนั้นน่ะ ที่แตกต่าง อันนี้คุณโยมก็คงจะเข้าใจเนาะ นั่นแหละง่ายๆเอง คือไม่ใช่ว่าความสามารถของทุกคนไม่มีมีหมดทุกคน นะอันนี้ถ้าท่านเข้าใจในส่วนนี้ถ้าอยากจะมีจิตใจที่ผ่อนคลาย เรา แนะนำให้นั่งสมาธิง่ายๆนะแบบอานาปานสติ กำหนดลมหายใจพุทเข้าโทออกที่นี่เอง มือขวาทับมือซ้ายปลายจรดนิ้วมือ หัวแม่หัวแม่มือจรดกัน ขาขวาทับขาซ้ายนั่งขัดสมาธิ รู้จักไหมการนั่งขัดสมาธิบางท่านอาจจะยังไม่รู้เลยนั่งขัดสมาธิ อ่านั่งขัดสมาธิขวาทับซ้าย นั่นแหละ ขวาทับซ้ายนะคุณโยมนั่นแหละ กำหนดลมอยู่ที่ไหนปลายจมูกพุทเข้าโทออก สายตาเพ่งเล็งที่ปลายจมูกหลับตาแล้วก็มีความรู้สึกนึกคิดอยู่ที่ปลายจมูกเองพุทเข้าโทออกพุทเข้าโทออกให้มี สมาธิอยู่ในจุดการที่เข้าพุทเข้าโทออก เราฝึกทำทุกวันทำทุกวัน มันจะมีความรู้สึกแบบว่าใจเยือกเย็นลง บอกง่ายๆสิบ่ใครเครียดบอกง่ายๆสิบ่ใครโมโห เพราะว่าสิ่งที่คนเรานั้นน่ะยังมีกันอยู่ทุกคนคือโลภะโทสะโมหะ ความโลภความโกรธความหลง นะคุณโยม นะนั่นแหละเราก็มี แต่เราเนี่ยเบาบางลงแล้ว ส่วนใหญ่แล้วนั่นจะมีความหนาแน่นเราต้องลดลงนะคุณโยม นะให้มีความ เบาบางในเรื่องนี่แหละโลภะโทสะโมหะนี่แหละ ในส่วนโลภโกรธหลงเนี่ย นะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่เราพูดถึงว่าสองคนที่ต่างวัยในวันนี้ ง่ายๆเลยก็คืออยากจะ อ่า มี บุคลิกที่คล้ายๆคลึงกันนั้นนะ ทำไม่ยากนะคุณโยม คือจิตใจจะได้สงบลงก็คือการนั่งสมาธิ สองคนที่ต่างวัยก็คือคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่า บางคนรุ่นใหม่ก็จะใจร้อนหน่อยคนรุ่นเก่าก็อ่าบางทีก็ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจตัวเองก็มีอารมณ์เหมือนกันแหละเออ ใจร้อนหน่อยเอาแต่ใจตัวเองเออน้อยใจง่ายเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็จะเอาหุนหันพลันแล่นเออนั่นแหละคุณโยมเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อในส่วนนี้ เราอยากจะให้เหมือนเหมือนกันก็คือการนั่งสมาธินั่นนะเหมือนเหมือนกันคือยังไงจิตใจจะได้เยือกเย็นลงคือการนั่งสมาธิแบบอานาปานสติอย่างที่วันนี้เราพูดถึงนะก็เจริญสุขเจริญพรเนาะทุกท่านคุณโยมทุกท่านนะก็ขอขอบคุณคุณโยมแม่บุญเพลงคุณโยม อ่ามายคุณโยมบ่าวแอแล้วก็ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาร่วมในการ ฟังทำวัด ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็สนทนาธรรมปรับความรู้เพื่อพอสังเขป ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคุณโยมเนาะอันนี้แหละ ทำไม่ยาก ถ้าตั้งใจทำ นะอยู่ที่ตัวเอง นะรู้ว่าอะไรดีก็ทำอะไรชั่วไม่ต้องทำเลย นะ ไม่ว่าจะสิ่งเสพติดต่างๆสุรายาเสพติดเป็นพิษต่อร่างกาย เราไม่ต้องมาเสพหรอกคุณโยมทุกวันนี้ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมีมากมายพอแล้ว นะอย่างเช่นอากาศเนี่ยก็ไม่บริสุทธิ์แล้ว นะ แค่นั้นแหละ นะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอ ญาติบาท